เป็นประเพณีที่เกิดขึ้นที่ประเทศสโลวักในยุโรปตะวันออกนะคะ ช่วงรุ่งเช้าของเทศกาลอีสเตอร์ หนุ่มๆเขาก็จะแต่งตัวด้วยชุดพื้นเมืองค่ะ ไปหาสาวๆที่สนิทและคุ้นเคย เพื่อสาดน้ำแล้วก็ตีมือเบาๆด้วยกิ่งของวิลโล เพื่อเฉลิมฉลองการเริ่มต้นของเทศกาลอีสเตอร์ และการเริ่มต้นของฤดูใบไม้ผลินะคะ ซึ่งสำหรับฝ่ายหญิงธรรมเนียมก็มีเหมือนกันค่ะ คือจะต้องเทเครื่องดื่มต้อนรับให้คนที่มาสาดน้ำแล้วก็นำริบบิ้นไปผูกให้ที่กิ่งวิลโล แล้วก็ให้ไข่ต้มหรือเหรียญเพนนีกับเด็กๆด้วยค่ะ ด้านเอริกาซิกนาโกวาหญิงสาวที่ถูกสาดน้ำก็บอกว่าเธอน่ะไม่โกรธหนุ่มๆนะ เพราะว่าคนที่มาสาดน้ำก็คือเป็นเพื่อนแล้วก็เป็นญาติๆกันทั้งนั้น อีกเดียวก็ได้ไปนั่งกินเลี้ยงด้วยกันแล้วค่ะ ซึ่งถ้าเป็นหญิงสาวอย่างที่บอกไปต้องโดนสาดน้ำแน่นอน แต่ถ้าไปหาคุณย่าคุณยายสาดไม่ได้นะคะ ต้องเปลี่ยนเป็นการพรมน้ำหอมให้แทน โดยเชื่อว่าถ้าผู้หญิงถูกรดน้ำในประเพณีเป็นการอวยพรให้พวกเธอสวยยิ่งขึ้นทุกปีค่ะ อย่างไรก็ตามสาวๆส่วนหนึ่งบอกว่าพวกเธอไม่ค่อย enjoy กับเทศกาลนี้นะคะ เพราะว่าอากาศในสโลวักช่วงต้นๆฤดูใบไม้ผลิ หกถึงสิบ องศาเท่านั้นค่ะ ถูกสาดน้ำก็หนาวสิ แต่ว่าข้อดีก็มีเหมือนกันค่ะ คือธรรมเนียมนี้เขาใช้วัดความนิยมของสาวๆได้ด้วย ใครที่ตัวเปียกทั้งวันนะคะ ไม่แห้งสักที บอกเลยว่าเป็นที่หมายปองของหนุ่มๆที่มาขอสาดน้ำนะคะ ก็แสดงถึงความฮอตของผู้หญิงคนนั้นได้ด้วยค่ะ